ตอกหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดสถิติ จาดอนซานโช หลังยิงพา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดับ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟน ลิ่วรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 วันที่ 14 มีนาคม 67 เรียกได้ว่าตอกหน้า ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสถิติจากอนซานโชหลังยิงพา เสือเหลืองอ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดังบุนเดสลีกาดับ พีเอสวี ไอน์โฮน 2-0 สกอร์รวม 2 นัดชนะ 3-1 ลิ่วรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทั้งประตูของจัดอนซานโชเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 2 ของเกมเท่านั้นจากจังหวะที่นักเตะ พีเอสวี ไอนด์โฮเฟนสกัดมาเข้าทางยูเลียนบรันก่อนจ่ายย้อนกลับมาให้จัดอนซานโชยิ่งเรียดรอดขาตัวเล็กเสียบมุมเข้าไปอย่างเหนือชั้นซึ่งถือว่าเป็นประตูเบิกร่องที่สำคัญก่อนที่ทีมจะมีชัยในบั้นปลายและนี่คือสถิติของแข้งตัวยืมรายนี้ สถิติจาดอนซานโช PSV ลงสนาม 75 นาที สัมผัสบอล 50 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 20 จาก 26 ครั้ง สร้างโอกาสได้ 2 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 2 จาก 5 ครั้ง สถิติจาดอนซานโชรวมทุกรายการกับเสือเหลือง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์รอบ 2 13 นัด 2 ประตู 2 แอสซิสต์ สถิติจาดอนซานโชรวมทุกรายการกับเสือเหลือง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมตอนค้าแข้งครั้งแรก 147 เกม 52 ประตู 66 แอสซิสต์